พาชมบรรยากาศวันอาทิตย์ครับทุกคน วันอาทิตย์ ที่ 16 เดือนกรกฎาคม บรรยากาศตลาดรถออโต้คาซ่ารามอินทราคม7อีกแล้ว บ่ายสอง บรรยากาศบ่ายสองวัน หวยออกครับ ลมแรงมาก พาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน วันอาทิตย์ที่ 16 บรรยากาศตลาดรถออโต้คาซ่าอาทิตย์ที่ 16 วันหวยออก วันลอตเตอรี่ออก ขอให้ FC ทุกคนถูกหวยรางวัลใหญ่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับทุกคน มีโชคมีลาภนะครับ เดินทางปลอดภัยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน